กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เมิดทุกผู้ทุกคนเด้อ มื้อนี้บ่าวแอร์ชัยบุรีก็ได้มีบุญวาสนาเนาะได้มาเที่ยวบุญ ธาตุหลวงเวียงจันทน์พ่อพี่น้องเนาะก็เป็นปีแรกเนาะแล้วก็ที่บ่าวแอได้มาเที่ยวงานเทศกาลแบบนี้พ่อพี่น้องเนาะก็แบบ เพราะว่าตั้งแต่เกิดโควิดมาตั้งแต่3ปี4ปีเนาะเพิ่นหากมาปีนี้แหละแบบโรคแบบโรคโควิดนั่นแหละแบบมันจางหายไปก็ หลายพี่น้องเนาะก็เพิ่นก็ได้จัดงานเทศกาลธาตุหลวงเวียงจันทน์พี่น้องเนาะก็ ข้อยก็ได้มากับน้องชายสองคนพี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้ทีมงานเราก็บ่ได้มาต่างคนก็แบบต่าง คาเวียกคาการคางานพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวแอร์ชัยบุรีก็สิพาพี่พาน้องไป รับชมบรรยากาศอยู่ในงานพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวแอร์สิพาไปเบิ่งพระธาตุหลวงเวียงจันทน์แหน่ตอนกลางเว็นพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้บ่าวแอร์มาแล้วก็มาถ่ายบรรยากาศตอนกลางคืนให้เบิ่งพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็เป็น ยามกลางเว็นเนาะที่ว่าไปสิพาไปเบิ่งแต่ว่ามันก็สิร้อนแน่พี่น้องเอ้ยเนาะแบบ บ่จะไหวปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวตอนกลางคืนจะดีกว่าอากาศเย็น พอพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามมาส้มพร้อมกันเลยเนาะตอนนี้บ่อยอยู่ที่เดินนั่น เดินอหย่างกับบ่ฮู้ <laughs> ไปพี่น้อง อยู่บ่อยอยู่ที่เดินท่าหลวงเนาะเดี๋ยวว่าหันกล้องมาเด้อตากล้องบ่ เห็นท่าหลวงอยู่บ่
เห็นเห็นเห็น
กลางเว้นน่ะมันสิ ฮ้อนแน่ไว้น้องเนาะเดี๋ยวไปสิ พาไป แบบเลาะเบิ่งเสื้อผ้าแล้วก็สิพาไปเข้าไปในธาตุหลวงไว้น้องเนาะไปเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ฮ้อนแฮงไว้น้องเนาะ เขาจะเข้าไปทางไหนก่อน
เอาไปห้องนี้
เข้านี่บ่หรือว่าเข้านี่
เอาห้องนี้ก่อนก็ได้
ฮะ
ห้องนี้ห้องนี้
กระเป๋านี่มีแต่นั่นเลยนะเว้ย เดี๋ยวไอ้จับเอง
นะ
เฮ้ย เดี๋ยวเอ จับกล้องเองนะเพราะเขินๆอายนะแบบเข้ามาในเมืองไว้น้องนี่ ครั้งแรกเด้อพ่อแม่พี่น้องปล่อยเข้ามาเนี่ย โอ้เสื้อผ้ามีตัวงามเลยพี่น้อง เสื้อแบบ สิ้นไหมเสื้อไหมพี่น้องไว้มาได้พี่น้องแบบมีแต่ ราคาถูกแล้วก็บ่ราคาบ่แพงพอปานใด เสื้อผ้าถูกแฮงพี่น้อง
เอาเข้ามาพี่ก็จะเบิ่งครับ
เสียดายแต่เงินบ่หลายพ่อพี่น้องเอ้ยถ้าเงินหลายนี่พวกนี้เสื้อผ้าสิ้นไหมอิหยังเนี่ยโตละ 70-80 หนึ่งพ่อพี่น้องเนาะ ถูกแฮงอีหลี เสื้อผ้ากันหนกันหนาวเนาะเสื้อผ้าเด็ก หลายคักพ่อพี่น้องเนาะ แจ็คได้บ่ยังว่าเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวหาเบิ่งไป
หาเบิ่งเลาะเนาะช็อป
โดยโดยโดย
แต่ว่าเสื้อผ้าเด็กแฮงถูกโตละ10,000 กีบนี่ก็มีพ่อพี่น้อง
ตัวละ 10,000 กีบ
โอ้ยอมได้บ่ สิ้นไหมชุดไหมอ๋องามแฮงพ่อพี่น้องเนาะ ผืนละ65,000หนึ่งเด้ เดี๋ยวว่าสิเมื่อกันเดี๋ยวบ่ซื้อมาฝากแม่ก่อนพ่อพี่น้องเนาะ ของงามแฮง แบบมันมีหลายร้านเนาะแล้วมันก็แบบราคามันก็ ไอ้ถูกพ่อพี่น้องเนาะ เฮานี่ได้จักสิได้เสื้อจักสิได้หยังมื้อนี้น่ะ
มีเก่งกากา
ไส
เก่งกากาอยู่น่ะ
อยู่ไส
อยู่ซอยน่ะ
เก่งกาอ๋อเสื้อใหม่งามแฮง พ่อพี่น้อง โอ้มีแต่บ่อนงามๆเลยพ่อพี่น้อง ไผสิใส่นี่
โอ้ใส่บ่ได้
ฮะ มัน สิใส่จั่งใดอันนี้น่ะ
ใส่
เสื้อยังใหญ่แท้นั่นน่ะ
เอาไปเฮ็ดโฮมเลยได้บ่อ้าย
ฮะ
เอาไปเฮ็ดโฮม
ไปยืนดูอะ
เอาเฮ็ด
ไปยืนใกล้ๆดู เสื้อยังตัวบักใหญ่ตัวเท่าใดนี่น่ะ <laughs> เนาะ
เบิ่ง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 
แม่นสีเหลือง สีเขียวกับสีเหลืองเนาะโอ้แก่นใหญ่คักเลย มันต้องแบบคน2 เมตรปลาย2 เมตรปลายเนาะ
แม่น
จั่งใส่ได้พ่อน้อง เท่แท้เสื้อ โอ้ศูนย์รถก็มีเด้อพ่อน้องเนาะศูนย์รถนิสสันกับอัน
เสื้อมันงาม
นิสสันกับไอ้อีซูซุพ่อน้อง ศูนย์รถ งามแฮงเนาะ เสียดายแต่บ่มีเงินหลายเนาะ
แม่นแม่น
ถ้ามีเงินหลายนี่ ซื้อบ่ละโตสองโตนี่ก็
คืออยู่ได้
งามพ่อน้องครับเสื้อผ้ามันงามแฮงอีหลีเนาะ บ่แอมักว่าหยังมักแบบสิ้นไหมเนาะแบบสิ้นไหมงามงามแรงเลยเนาะพ่อน้องเนาะยิ่งเป็นชุดแบบชาวเขาบ่หรือว่าชุดอัน ทาง ลาวเราทางภาคเหนือเราหยังพ่อน้องเนาะแบบชุดงามนะพ่อน้องเนาะ ชุดงามแรงเลย ไปทางใดเรา เสื้อผ้าถูกแรงเลยเดะพ่อน้องเนาะอ๋อตัวละ20-30พันถ้าเป็นตลาดเขตบ้านบ่แอนะโตหนึ่งอะอย่างต่ำนะแบบขนาดเสื้อแขนยาว กลางๆ ก็ยังแบบโตหนึ่ง70-80พันพ่อน้องเนาะ อันนี้มันเป็นกางเกงผู้ชายหรือผู้หญิงวะนะตัวสีดำเห็นบ่ ตัวหนึ่ง80บ่ ชายบ่ เราสิซื้อกระเป๋าอยู่บ่ใบหนึ่งวะ
ซื้อบ่
เอาบ่เอากระเป๋าใบใหญ่บ่ เพราะว่าเราต้องซื้อกระเป๋าเพิ่มเพราะหยังหนึ่งมา
เครื่องหลาย
เครื่องหลายนะเพราะว่าเราบ่รู้ว่าสิซื้อหยังนะ มักบ่มักรุ่นใดวะ
มักเบิ่งสไตล์กระเป๋าตัวเก่า
ใบเท่าใดเอ่ยอันนี้นะ ตัว Adidas ตัวนี้นะ
ตัวนี้155,000
แล้วพวกตัวใหญ่ตัวใหญ่นั่นเด้
ง่ายเท่าไหร่
ตัว Nike นะ85 180,000โอ้ใหญ่ใหญ่คักเลยนะโอ๊ย
นี่ไงดีได้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่โพดติอ้าย
ใหญ่โพดบ่
แม่นๆใหญ่โพด นี่ๆเอารุ่นนี้
อืม
อาดิดาส
สไตล์นี้ก็ได้
เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งกันบ่อนกินพ่อน้องเนาะว่า มีหยังกินแหน่พ่อน้องเนาะของอยู่ของกิน ไผเห็นบ่แอก็ทักทายแหน่เด้อพ่อน้องเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นพุ่นล่ะเดี๋ยววันที่8บ่แอสิเมือพ่อน้อง เมื่อวันที่8เพราะว่าเมื่อวานนี้บ่แอมาฮอดมันก็ดึกแล้วพ่อน้องเนาะแบบ8-9โมงแลงนะ ก็เลยมื้อนี้มา พาเลาะพ่อน้องเนาะ เสื้อผ้าอันอยู่อันกินก็หลาย พ่อพี่น้อง อันอยู่อันกิน กินหยังบ่เฮาเนี่ยนะ เนาะเสียดายบ่มาฮอดพี่เด้
เอามาแถวนี้
อืม คันมาแถวพี่นะบ่ของอันอยู่อันกินหลายเด้พี่น้องนะ หลายแฮงเนาะ อืม หลายแฮงว่าน้องอันอยู่อันกินนะ พอเมื่อคืนนี้เราก็ย่างมาพี่อยู่เนาะล่ะ
ฮอดบ่ฮอดแน่
ฮอดได้เรามาตามหาอันนั้นตัวเด้
บ่ ไปสุนพุ่นมาก็บ่ได้มาส่วนนี้
อืม นี่นะตุ๊กตาโอ้เคยเล่นอยู่บ่เนี่ย ยอดเหรียญบ่เลยนะ
บ่เคยเล่น
อันคีบตุ๊กตานะ
หยอดเหรียญ
ใกล้สิฮอดอัน ไปพระธาตุหลวงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่วัด บ่แอโอ้งามแฮงเลยเนาะบ่แอเห็น วัดก็ได้ วัดใหญ่แฮงเลยพี่น้อง เพราะว่าวัดตัวนี้เนาะตั้งอยู่นี่กับจากธาตุหลวงก็บ่ได้ไกลกันพอปานใดครับ เพราะว่ากลางเว็นน่ะส่วนหลายน่ะคนสิบ่หลายปานใดพี่น้องเพราะว่า ทุกคนน่ะสิไปไหว้พระธาตุแล้วก็แบบไปเข้า บ่อนร่มเนาะบ่อนเต็นท์อันอยู่อันกินหลายกว่าพี่น้องเอ้ยเนาะว่ามันร้อน ขนาดบ่แอมาเที่ยวนี่ยัง มาถ่ายคลิปถ่ายหยังนี่ก็ยังแบบร้อนแรงเลยพี่น้อง
แก้วตรงมา
เบิ่งอันรองเท้านี่ก็น่าถูกแรงเลยเนาะเบิ่ง มีแต่ของถูกๆพี่น้อง โอ้ยอยากได้เคสโทรศัพท์เด้บ่เอ็น
ถามว่า
หึ
มาเบิ่ง
โอ้อันโยนกินหลายเฮาชื่อหยังไปกินวะเฮาเนี่ย คนหลายพี่น้องนี่บ่ได้มา โอ้ยเสียดายบ่ได้ย่างเขาทางพุ่นเลยเนาะแบบมันงามนะ งามแฮงเลย ของหลายหลาย สิ้นใหม่นะเนาะเพงามแฮงเลยเนาะ
งามงามงาม หาสุดตังจักอยู่ใส่หัน
นี่พระธาตุหลวง งามเด้อน้องนะ งามแฮงพี่น้อง นี่บ่แออยู่บริเวณด้านนอกไว้เนาะ อยู่ด้านนอกอีกแล้วยังบ่ได้เข้าไปไว้น้องเนาะ เพราะว่าบ่แอจะได้จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเพราะว่าคลิปมันสิยาวไว้น้องเนาะ ก็เดี๋ยวสิมาถ่ายต่ออีก ช่วง แดดอ่อนๆจักหน่อยไว้น้องเนาะ คนกำลังแบบกำลังทยอยมาพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเนาะบ่าวแอร์ชัยบุรีก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเนาะก็ไว้พ้อกันช่วงแดดอ่อนๆพี่น้องเนาะเพราะว่า ไอ้ มันร้อนแฮงบ่ได้ไปหาพักกินน้ำก่อนพี่น้องเนาะก็โอเคพี่น้องเนาะก็จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อก็ไว้พ้อกัน ตอน แดดอ่อนๆพี่น้องก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง